เดี๋ยวหาไปไปทะไปขาย
อืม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 
ไม่ได้ไปขายก็ยันเขาให้
อ๋ออย่าล้านหายบ่
อืมยันหลานให้
โอ้เอ้าเขาเขาสิให้เจ้าเฮ็ดหยังไม่เฒ่า
ติให้เมื่อยอยากไปน้องเมื่อยน่ะมันยันมันให้
โอ้ร้านนี่ร้านแท้ๆบ่ตัวไม่เฒ่าอยู่นำนี่
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยร้านแท้ๆเพิ่น
เงินจะให้เฮาจะถือเป็นนัวแล้ว
โอ้เงินตัวข่อยให้นะบ่
เจ้า
อ๋ออ๋ออ๋อพี่น้องเอ้ยเอาบ่เขาสิเอาเขาให้เขาบ่ได้เขาเป็นถุงนี่ประมาณห้า หกโลห้าโลนี่แหละคันสิแม่นน่ะเขาตักให้แล้วก็มีมีพร้อมสิเอาบ่
เจ้า เจ้าเอา
เอาเนาะโดยโดยเอาเอาถุงหนึงก็พอเนาะเขาเนาะ
บ่เอาตัวชอบทุกบ่ในหนักบ่
ยันบ่ยันเจ้านัก เอาเอาถุงหนึงก็พอเนาะยัน
บ่
ยันมันหนักเจ้าสิย่อบ่ได้เด้
เอาหมดนี้บ่ได้หนักบ่ลูกเอ้ย
สิเช่ามันนี่เลยบ่
โดย
เออโดยโดยเอาเอาหมดนี่ก็หมดนี่จ้ะหยอกเลยเต่าเอาโอเคโอ้ยคุ้นๆพี่น้องเอ้ยผู้ใดน้อนี่ฮะโอ้ยอย่าแม่นแม่ใหญ่ป่วนนะบ่จักอันนี้ฮะเห็นเพิ่นมาแต่ขายผักบ่จักนี่นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยยันแม่นั่นลีแล้วนี่ฮะเบิ่งคือคือช่องคือพี่น้องเอ้ยลังกงๆแบบนี้หั่นคันมาว่าแถวนี้หั่นมีแต่แม่ใหญ่ป่วนขายผักนั่นแหละเฮ้ยแม่นแล้วพี่น้องแม่นอีหลีเด้อนี่ยิ้มเปื่อยๆมานี่แม่นเพิ่นอีหลีเด้อนี่เฮ้ยแม่ใหญ่ป่วนพี่น้องเอ้ยโอ้ยรถก็หลายหลายเออแม่นเล่าอีหลีพี่น้องเอ้ยเอาเรามาแต่ไสไปลงไปถามเราเบิ่งก่อนพี่น้องมาแต่ไสยาป่วนมาแต่ขายผักโอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าป่วน
ครับจะเอามา
เบิ่ง
จะจะ
จะเว้าจะได้ยินเอ้าจะมาแต่ขายผัก
มาจะขายผัก
เมื่อยบ่ <laughs> ยืนเทิงเลยพี่มาทางทางพี่แม่เฒ่าพี่หันหน้ามาทางพี่เป็นจังแจ้งพี่น้องจังเห็นหน้าเห็นตา
เมื่อย เออ
เออพี่พี่พี่ว้าพี่พี่อยู่พี่เอาเอาเอา <laughs> มาพี่ <laughs> เอาพี่จ้ะนะใช้ถ้าพักนะ
ผัก
บ่
หมด
หมดแล้ว
เออหมดแล้วเขาก็
โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้าข่อยนั่งพี่จะดอกเราเราจังแนบมาหาข่อย
หมดมา เห็นมาได้ มาได้ไปขายมาได้กินย่างลูกเอ้ย
โอ้พักเบิดแล้ว
มาไปพักหมดแล้ว
โอ้โอ้ยเรานั่งตะหมอบตกขาดิพี่น้องได้จักพันไปขายผัก
นี่
เบิ่งเบิ่งเงินพันก่อนเบิ่งเงินพันก่อนพี่น้องเอ้ยเออโอ้ยจะมาแก่ยากแต่เงินก็จะได้ดึงเออ
นี่
โอ้ ใบเดียวนี่บ่บ่ไม่เท่าป่วน
นี่เท่านั้นแหละ
โอ้ใช่อันตัวนั้นตัวเรือได้ให้สายอีหยังน่ะ
ยังตัวหมด
ตัวไหนอีหยังน่ะตัวนั้นก็เงินบ่
เออ
เบิ่งฮะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
นี่ข้าวพระนะ
โอ
ข้าวพ้ระชื่อเป็นนัว
เขาผากซื้อปิงนัว
นี่
เอาคือบ่ซื้อให้กับเจ้าซะ
นี่เครื่องเฮาเนี่ย
อืมเงินเงินเก็บเจ้าบ่นี่โอ้เบิดเนาะขายเบิดผักเนาะเออเอาเอาไว้เอาไว้แม่เฒ่าโอ
มด เฮาทุกเฮาให้
้ ให้เฮ็ดหยัง
ไปนี่เมื่อยเจ็บนี่แหละเจ็บนี่
เจ็บขานะบ่
โดย
โอ้เพิ่นเว้าภาษาเวียดเป็นได้พี่น้องเห็นบ่จะเว้าภาษาเวียดเป็นแน่เนาะ
ก็เป็นชนะด้วย
ฮะ
เป็นชนะนะ
เป็นสิน้อย
เออ
เออขอยเห็นเพิ่นเว้ากับอ่ากับคนเวียดพี่น้องเอ้ย
เจ้า
โอ้
เฮาน่ะทุกทุกนี่เอ้ย
บ่แม่เฒ่าลูกหลานลูกหลานเจ้าน่ะเขาเขาเจ้าก็เบิ่งเจ้าอยู่ติ
ลูกหลาน
โดย
หลานมันเบิ้งมาเบิ้งชนะเอ้ย
เบิ่งสิน้อยบ่
โดย
อื
เฮาเฮาไปกับไปหาไปหาจนไปขายไปขายไปหาไปขาย
ม เก็บผักนะบ่
กับผักนี่
แล้วเงินเงินที่เจ้าได้มานี่เจ้าเอาไปให้ผู้ใดเงินนี่
เอาวันให้ละลานนั่นลานไปขุดไปเอาผักเดี๋ยวเฮาไปไปทะไปขาย
อืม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 
ไม่ได้ไปขายกับยันเขาให้
อ๋ออย่าล้านหายบ่
อืมยันหลานให้
โอ้เอ้าเขาเขาสิให้เจ้าเฮ็ดหยังไม่เฒ่า
ติให้เมื่อยอยากไปน้องเมื่อยนะมันยันมันให้
โอ้ร้านนี่ร้านแท้ๆบ่ตัวไม่เฒ่าอยู่นำนี่
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยร้านแท้ๆเพิ่น
เงินจะให้เฮาจะถือเป็นนัวแล้ว
โอ้เงินตัวคอยให้นะบ่
เจ้า
อ๋ออ๋อพี่น้องเอ้ยเอาบ่เขาสิเอาเขาให้เขาบ่ได้เขาเป็นถุงนี่ประมาณห้าหกโลห้าโลนี่แหละคันสิแม่นน่ะเขาตักให้แล้วก็มีมีพร้อมสิเอาบ่
เจ้า เจ้าเอา
เอาเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดบาปแล้วเนาะผู้เฒ่าย่างหลังกงกงกงไม้พุ่น
แบบ เฮาจะเฮาจะตายก็ไม่ตายพี่ไม่ได้เอ็ดพี่พี่เฮ็ดตายแล้ว
เอ้าตายก็แล้วว่าฉันจมอยากตายเลยพี่น้องเอ้ยเออตายเฮ็ดหยังเกิดมาเป็นคนเกิดยากคือหยังในตัว
บาปเวร
บาปเวร <laughs> บาปเวรแนวใด
กินกินลูกเจ้าหายแล้วเขาเลย
เออ
ให้เจ้าเฮานี่เขาเฮาเป็น ก็จะ
บาปเว้นเราอะพี่น้องเอ้ยสิบาปเว้นจังได๋แม่เฒ่า
ไปเรื่อยไปนี่
เมื่อยนี่บ่
รถหารถเมื่อ รถหารถ
เออ
นี่คันนี่คันนี่ไม่ได้นอนสักเทื่อลูก
มันเป็นอะไรมาเจ็บบ่
เฮานี่ คันจะเจ็บนี่เฮาอันนี้เออคันคันนี่ไม่ได้นอน หาเจ็บ
คันแล้วเจ้าบ่ได้บ่ได้ใช้ยาบ่
ใช้ยาแล้วยาทันมา หาชื่อยาทันมา
อืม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 
เฮาชื่อยาทันหมอเฮาไปเปรี้ยวเฮาเนี่ย
อืมเจ้าย่างไปบ่ไปโรงหมอน่ะ
เฮาไปเอง ไปย่างเนี่ย
อืม
ที่ห้องหมอตลาด
โอ
ห้องหมอปะตง
้ เห็นเพิ่นมาแต่ขายผักพี่น้องเอ้ยย่างลุกคุ้งลุกคุ้งลุกคุ้งมา
ดีเลยพ่อจะบรรลุ
พอคอยนะ
เออ
ย่างแม่เฒ่า
มันไปเฉลยมันไปอย่างมันก็รถเหยียบมัน
มาถึงเฮือนพี่น้อง
โอ้ย
รถต่ำ
เจ้า
เพิ่นก็ฮู้ข่าวได้คือเอามาจุดก่อนเอาก็มาแจ้งข่าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้า
เออยังยังโดนอยู่เพิ่นสิย่างได้ก็ยังโดนเติบ เจ้าก็ระวังเด้อเจ้าไปขายผักนี่
นี่ เจ้าเจ้าเบิ้งพ่อลูกเอ้ย
โดย
เออพอได้ดูเจ้า แต่ยังน้อยพอแพงหัน
โดยโดย โดยโดย
เออ เจ้าได้ดูพ่อได้เบิ่งแยงพ่อ
โดยโดย
เป็นข้าวเป็นน้ำเด้อ นี่เฮาเนี่ยกินแต่ผักไม่ได้กินยัง
อืมเพิ่นบอกให้ Billy นะเบิ่งพ่อแหน่เพิ่นว่าอีดูพ่อได้เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาแต่เฮามาแต่น้อย Billy ก็บ่ได้ทิ่มบ่ได้ปะดอกพ่อ Billy ก็เงินมีเท่าใดก็ขอค้นคว้าไปใช้ขายเครื่องขายของไปช่วยคือนั่นนี่แหละ Billy ก็บ่ได้ขาดว่าแต่เอื้อยโทรมาปึ๊บ Billy ก็หาเงินฝากมาให้โลดพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าปล่อยให้เอื้อยเบิ่ง
เออ
Billy ก็มาถ่ายคลิปคือเก่า ถ้าว่าจำยังดีอยู่ยังมีคนหลายคนเพิ่นถามเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
โดย
ย่าเฮานี่ ลูกก็ไม่ได้ได้แต่ลูกสาวมันเอาพวก เป็นเฒ่าแล้วเฮานี่อยู่น้ำลาน
อืม
หันเย็น
อืม
เจ้าว่าพ่อเจ้ามันรถตามโอ้ยเอาอย่างนี้
เจ้าก็ระวังเจ้าย่างไปขายผักข้ามรถข้ามทางอะรถใหญ่หลายได้ไหมเฒ่า
เจ้า เออ เนี่ยวันเธอเข้าได้เงินเนี่ย
อืม
พันหนึ่งก็ไม่ได้หรอกได้ให้เฮานี่
เจ้าพันหนึ่งก็บ่มี อืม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 
ไม่ได้มี เพื่อนนอนก็ไม่มี
เอาไม่เฒ่าไม่เฒ่าป่วนนอนเฮือนเฮือนตัวนั้นน่ะเขาบ่ให้นอนบ่เฮือนตัวนั้นน่ะ
มันให้นอนนอนมันเพื่อนชนะคนหลาย
เฮือนสิน้อยคนหลาย
โดย
โอ้จักคนทั้งหมดอยู่เฮือนน่ะแม่เฒ่า
หกคน
หกคน หกคนนี่ซ้ำใดนับนิ้วให้เบิ่งดู ซ้ำใด
ลูกมันจะช้ำแม่นี่พ่อนี่เฮานี่
ลูกสาม สี่ อืม โอ้หกคน
เออ
เอออย่าว่านับบ่ถือคือสุกรก็เอาเงินให้เนี่ยพี่น้องก็ยังนับอยู่หั่น
เออ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเข้าให้แม่เฒ่าก่อนเด้อ
เลี้ยง เลี้ยงพ่อเด้อ
โดยแม่เฒ่าค่อยเบิ่งพ่ออยู่แล้วบ่ได้ปะดอก
อย่าปะเด้อพ่อเอ็ดเวียกหัน
โดยเบิ่งเอาเข่าให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
จะเป็นเกิดแล้วเกิดแต่พ่อ พ่อเบิ่งพ่อแยง
เอาเข่าให้เพิ่นก่อน เอาพี่น้องเอ้ย เอาเข่าให้แม่เฒ่าป่วนนี่มีพร้อมได้แม่เฒ่าป่วนให้ช่องทงเจ้าสิถือมาได้บ่นี่
ได้
เออเอาแต่ถุงนึงก็ได้เนาะยันจะถือบ่ได้เนาะ
ช่องทงก็ได้
<laughs> ก็หยอกเล่า
อยากกินข้าว
เออ ก็บ่ได้นักปานใดดอกพี่น้อง
ไม่ได้นักมาลูกเอ้ย
เจ้าเจ้าเอาแต่ถุงนึงเป็นหยังเพราะว่ามันสิหนักโพดได้นี่
บ่ นักก็นักจังหน่อยมันฮอดเอาเหือนมัน
เออนี่เฮือนเราใกล้ๆนี่ขึ้นไปเทิงยังเทิง
ไม่ได้ไกล
ขึ้นทางนี้ก็ได้เนาะ
ทางนี้ก็ได้หาไป
อืมเอาจะเอาไปยังอันนี้ฮะ
อย่าขายให้แก้ว
อืม
อย่ากิน อย่ากินขนม
อ๋ออ๋ออ๋อ ย่านเล่านี่หาเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย
นี่หาปะ หาปะเออเนี่ย
เอ้า เขาสิบ่เอาของเจ้าบ่นะครับปลานี่
เออให้คนนี้กิน
เอ
อ้าวนี่ไอ้จะลองกันมา
อ อืมอืมอืม บ่ไม่เท่าซ้ำซ้ำเจ้าก็กินเป็นบ่มีนี่กินอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่เนาะ
โดย
อืมอืมอืมข้าวซ้ำนี่ครับเจ้าหนึ่งประมาณจักมือจังเบิดนี่จักโลนหนึ่งจักมือนี่
สิบมือหมด
สิบมือ
ในสิบมือ
อืมคันกินผู้เดียวก็ประมาณนั้นเนาะ
เจ้า
อันนี้พัดลูกหลานนำเนาะ
เจ้า
มอฮอดเฮือนนี่ลูกๆหลานๆก็กินเบิดแล้วมีนี่เนาะ เจ้าเองก็ต้องกินคือกันนี่มันแพงแต่ลูกแต่หลานตัวเองก็ต้องกินน้ำกัน
กิน กินน้ำกัน
อืม พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็ไปขายอีกบ่
เอา เจ้า ถ้ากันใจ ถักห้ามว่าเจ้าไปกัน ห้ามเจ้าไปหาเป็นใหญ่เฮือนหันผักมาให้เจ้าลูกกิน
โอ้เพิ่นบอกว่า คันฮู้ว่าเฮาสิมาน่ะแม่เฒ่าป่วนน่ะสิแบ่งผักไว้ให้แล้วว่าสิแบ่งผักไว้ให้เฮากินเพราะว่าแม่เฒ่าเอาไว้กินเองโลดผักหั่น
อยู่เฮือน เออ ได้ได้กล้วยเอามากล้วยให้พ่อกินลูกเอ้ย
โดยโดยแม่โดย แม่เฒ่าป่วนนี่อายุหลายเลยพี่น้องเอ้ย
แต่เก่ามัน แต่เก่ามันพ่อเลี้ยงเจ้าแต่ยังหน่อย
โดย
เลยลูกเจ้าใหญ่นี่มันไม่ได้เบิ่งไม่ได้แยง ทุกเด้
บ่ได้เฮาเบิ่งได้พอเฮา <laughs> เฮาเบิ่งนะเฮาบ่ได้ปาเพิ่นได้
เจ้า เจ้า แม่ยังแม่
แม่แม่เอาผัวใหม่
เออ
แม่เอาผัวใหม่ เท่านั้นอ่า พ่อกับแม่น่ะปะกันแต่เฮายังน้อยๆ และเฮายังน้อยๆนะเฮาประมาณ
เออ
สี่ห้า ปีนี่แหละ นี่ยังซ้ำนี่นะนี่
เออ
พ่อแม่ปะกันนี่
ทำนี้เอ้ยนะ
แล้วน้อยๆยังจื้อแน่บ่จื้อแน่เลยไปอยู่น้ำป้า
เออ
อยู่น้ำป้าไปอยู่น้ำระบ่าวอยู่น้ำระบ่าวหรืออยู่น้ำระเช้าไปเฮ็ดเวียก
เออ เออ
ให้เพิ่น
เจ้า
เออแล้วก็ใหญ่มาน้ำบ้านน้ำเมืองนั่นแหละแต่ว่าแต่ยังน้อยกับพ่อแม่และเบิ่งมา
เจ้า เออ
คอยก็บ่ได้ทิ่มดอกพ่อก็แนวอยู่แนวกินก็ซื้อให้ตลอดเงินค้ำก็ป้อนบ่ได้ขาดดอก
เจ้า เอาเมียได้แล้วเมีย
เมียบ่ จะอยากเอาเมียให้คอย
จะจะไม่ได้เอาเมีย
ยังบ่ทันได้แต่งแม่เฒ่า ยังบ่ทันได้แต่งกัน
เจ้า
เพิ่นถามว่า
เจ้า
Billy ได้เมียแล้วบ่ Billy ว่ายังบ่ทันได้แต่งกันพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อืมพังเบิ่งอีกปีหน้านี่แหละ คันหาเงินได้
เออ เออ
อืม <laughs> แม่เฒ่า
หาแน่เอาเด็กเมียนะ พ่อไม่ได้ทุกข์เจ้าไม่ได้เอาเมียนะพ่อทุกข์อย่ากินน้ำเด้ออย่ากิน
พ่อบ่
เออ
พ่อนะบ่ทุกข์พ่อคอยนะเอาเงินให้เรามีแต่เราไปเลาะซื้อกินเราบ่ได้อยู่เฮือนแต่ละมื้อนะ
เออ
เราไปเราไปเลาะลิ้นไปเลาะกินตลอดได้พ่อคอยนะ บ่ได้อยู่เฮือน
เจ้า เจ้า
เออพี่น้องเอ้ย พ่อเราไปหันไปนี่ตลอด
เจ้า
อืม ไม่ถ้าป่วนนั่นแหละบ่มีคนเบิ่งเนาะหลานเบิ่งอยู่ที่หลานกันเนาะ
เออ
อืม
หาไป
เอา นั่งดนเลยพี่น้องอีตนไม่เฒ่าเพิ่นเพิ่นเมื่อซะเด้อไม่เฒ่าป่วนเด้อเดี๋ยวข่อยก็สิพากันเมื่อก่อนเนาะอันนี้บ้านเราได้พี่น้องอยู่บ้านเรานี่
เออ เมื่อเด้อ เมื่อเด้อ
โดยโดยสิเมื่อแล้ว <laughs> เมื่อเด้อเพิ่นว่า
ฉันได้ ใครแน่ได้กล้วยนี่ตัดให้ลูกกินอามาพอกิน
โดยโดยเอาเอาถุงหนึงก็พอเนาะเขาเนาะ
บ่เอาจะชอบทุกบ่ได้หนักบ่
ยันบ่ยันเจ้านัก เอาเอาถุงหนึงก็พอเนาะ ยัน
บ่บ่
ยันมันหนักเจ้าสิย่อบ่ได้เด้
เอาหมดนี้บ่ได้หนักบ่ลูกเอ้ย
สิเช่ามันนี่เลยบ่
โดย
เออโดยโดยเอาเอาหมดนี่ก็หมดนี่จ้ะ หยอกเลยเฒ่าเอาโอเคเด้อพ่อเฒ่าเด้ออยู่ดีไม่แห้งเจ้าเออเออเดี๋ยวขอกะสิเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
จ้า จ้า เออ
เอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลา
จะจะจะเมื่อยเฮา เฮายืนไปนี่
เออจะสิไปนี่
เออ
เออโดยโดย
จะเมื่อเจ้ายืนนี่ก็เฮาก็อยู่นี่
เออเราบอกว่าคันขออยู่นี่ก็อยู่นี่ฮังหรือว่าสิอยู่นี่เลยบ่
เจ้า
เอาอยู่ก็อยู่ <laughs> เอาเมื่อแล้วว่ามันค่ำแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้อง
เมื่อเมื่อยันคำเมื่อแล้วลูก
อืมอืมอืมเอาไม่เท่าป้วนสบายดีพี่น้องแน่นี่ยกมือสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง